ถูกกว่าป้ายแดง 1 ล้านบาทนะครับผมกับเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่มองหา Honda Accord ตัว G9 นะครับวันนี้นะครับผมมีเข้ามา 1 คันเป็นสีดำสภาพบอกเลยว่าสวยกริบเลยครับใครสนใจนะครับวันนี้รับชมได้เลยครับตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Honda Accord G9 นะครับรถปี 2013 ครับเป็นรุ่น 2.0 EL นะครับรุ่นท็อปสุดแล้วเครื่อง 2,000 นะครับและตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับเลขไมล์ที่ 250,000 กิโลครับไมล์แท้ 250,000 กิโลนะครับเลขไมล์เยอะครับแต่ว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวครับเจ้าของเนี่ยใช้งานเองคนเดียวเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับมีประวัติเอกสารครบถ้วนเลยนะครับใครมองหารุ่นนี้โฉมนี้นะครับวันนี้รีบมาซื้อเลยครับเพราะว่าอะไรครับราคาป้ายแดงคันนี้แพงมากครับอยู่ที่ประมาณ1,400,000 บาทครับโคตรแพงครับแต่วันนี้เนี่ยพอเป็นมือ2เนี่ยราคานะครับมันหายไปค่อนข้างเยอะครับหายไป1ล้านบาทเลยครับวันนี้นะครับผมเราขายคุณเพียงแค่ 388,000 บาทครับ 388,000 บาทราคานี้ใครสนใจนะครับซื้อเป็นเงินสดไม่ต้องเสียแวตครับใครนะครับผมที่ซื้อเป็นเงินผ่อนนะครับตัวนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 6,700 บาทครับไฟหน้าคันนี้นะครับผมเป็น Full LED นะครับ Daytime Running Light นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้าเนี่ยเป็นลายโครเมียมนะครับโลโก้ Honda สวยกริบเลยนะครับสภาพภายนอกคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าใหม่พร้อมใช้งานครับสีสันภายนอกคันนี้นะครับผมเป็นสีดำเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมและตัวโครงสร้างนะครับเรารับประกันเลยว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้ 250,000 กิโลนะครับข้อดีคันนี้คืออะไรครับคุณได้รุ่นท็อปนะครับคุณได้ราคาที่ถูกกว่าป้ายแดง1ล้านบาทนะครับที่สำคัญเลยนะครับตัวนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นรถบ้านมือเดียวครับผู้หญิงใช้งานเองคนเดียวรักษามากๆด้านท้ายนะครับผมมาพร้อมกับไฟท้ายนะครับสวยกริบเลยนะครับสีแดงตัดกับสีขาวนะครับผมใสปิ๊งไม่ขุ่นไม่หมองไม่เหลืองนะครับโลโก้ Accord ชัดเจนเครื่องยนต์ iVTEC นะครับด้านท้ายนะครับผมเราดูเลยครับตัวโครงสร้างนะครับผมรอยสลักนะครับเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์ครอยเทียนกาวเดิมหมดจากโรงงานนะครับย้ำอีกครั้งว่าด้านท้ายนะครับรถเนี่ยไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับอ่างด้านท้ายครับมีเครื่องมือแม่แรงยางไหลให้ครบถ้วนและรถคันนี้นะครับผมสวยไม่เคยติดแก๊สเลยครับเพื่อนๆห้องโดยสารภายในคันนี้นะครับผมบอกเลยว่า full option นะครับผมเรียกได้ว่าคันนี้นะครับเขาจัดเต็มมาให้แล้วนะครับสภาพภายในสวยกริบเลยครับสิ่งแรกครับผมดูเลขไมล์กันเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ 257,000 กิโลครับเรารับประกันไมล์แท้ให้นะครับพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย power multi function นะครับมี cruise control ให้ airbag ให้พวงมาลัยไม้นะครับสภาพสวยกริบเลยครับและคอนโซลตรงกลางนะครับผมเป็นหน้าจอเดิมๆจากโรงงานครับมีฟังก์ชันกล้องถอยหลังเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้หมดเลยนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับภายในเป็นลายไม้สีแบบว่าโคตรสวยครับและไปที่ตัวเบาะเลยครับผมคันนี้นะครับผมเป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับใช้งานได้ปกตินะครับสภาพตัวเบาะนะครับผมใหม่กริบครับผมเจ้าของเนี่ยใช้งานรักษามากนะ และต่อมาครับผมมาที่แผงประตูครับตัวนี้นะครับมี memory เบาะให้ 2 จุดนะครับพร้อมใช้งานแผงประตูเป็นกระจกไฟฟ้า 4 บานออโต้ 1 บานสภาพกริบเลยครับต่อมานะครับผมเรามาดูตัวโครงสร้างครับว่ารถเนี่ยมีการเฉี่ยวชนไหมรับชมเลยครับมาตรงนี้ครับอันนี้ครับคือโครงสร้างขอบประตูนะครับรอยเม็ดอาร์คเห็นไหมครับชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับรถเราทุกคันนะครับรับประกันโดยคุณชวลิตครับรับประกันอะไรบ้างรับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับที่สำคัญเนี่ยเรานะครับผมซื้อมาจากลูกค้าโดยตรงเรามีเล่มจริงเอกสารจริงสามารถตรวจสอบได้นะครับและนี่แหละครับเพื่อนห้องโดยสารด้านหลังครับคันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับออปชั่นเสริมคันนี้ครับมีม่านหลังไฟฟ้าให้นะครับลองดูเลยเห็นไหมครับม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับผมม่านไม่เสียนะครับบังแดดได้สบายๆครับ และต่อมานะครับผมตัวเบาะนะครับเห็นไหมครับสวยกริบเลยครับภายในเนี่ยเบาะเนี่ยเป็นสีเบจ 100% นะครับและมีฟังก์ชันแอร์ด้านหลังให้นะครับเพื่อนเห็นไหมครับไม่ต้องกลัวล้อเลยนะครับผมและตัวเบาะคนนั่งเนี่ยมีตัวปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะครับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ 388,000 บาทครับและไหลมาที่ตัวโครงสร้างด้านหลังเพื่อนๆเห็นไหมดูเลยครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาแน่นอนครับคันนี้นะครับผมได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานครับผมเป็นแม็กขอบ17นะครับส่วนตัวยางเนี่ยเป็นยางของมิชลินนะครับยางปี 2021 นะครับซื้อไปเนี่ยยังไม่ต้องเปลี่ยนยังสามารถใช้งานต่อได้นะต่อมานะครับผมเราดูด้านนี้บ้างครับตรงนี้นะครับผมมีม่านด้านข้างสามารถบังแดดให้นะครับผมบอกเลยว่าออปชั่นเนี่ยหลักล้านแต่ว่าจ่ายเงินเพียงแค่ 388,000 บาทครับภายในครับผมดูกันเลยสูงโปร่งโล่งสบายนะครับภายในสวยสะอาดน่าใช้มากครับและตัวโครงสร้างครับดูกันเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับซื้อกับเรานะครับผมมั่นใจปลอดภัย 100% นะครับเพราะของเราเนี่ยคัดสภาพเข้ามาก่อนขายทุกคันเลยนะครับและห้องโดยสารด้านหน้าประตูบานสุดท้ายนะครับดูกันเลยภายในนะครับผมบอกเลยว่าโคตรสวยครับคันนี้นะครับย้ำอีกครั้งว่าเป็นรถบ้านมือเดียวครับเจ้าของเนี่ยเป็นผู้หญิงใช้งานรักษามากเข้าศูนย์ตลอดมีประวัติเอกสารครบถ้วนนะครับตัวนี้ full option น่าใช้ครับและตรงนี้เพื่อนๆดูเลยเห็นไหมครับ ตัวโครงสร้างครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับผมรูกลมแบนเรียบเดิมหมดจากโรงงานนะครับใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับและต่อมานะครับผมลองดูห้องเครื่องเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับย้ำอีกครั้งว่ารถไม่เคยติดแก๊สนะครับผมไปที่โครงสร้างเลยนะครับซุ้มหัวโช้คด้านขวานะครับรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวคานหน้าเลขซีเดิมหมดจากโรงงานครับเรานะครับผมบอกเลยว่ารถทุกคันของเราเนี่ยที่ซื้อเข้ามานะครับเราซื้อมาจากลูกค้าโดยตรงนะครับผมรถเราเนี่ยไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าชนหนักมานะครับซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายนะครับห้องเครื่องบอกเลยว่าโคตรสวยครับสรุปนะครับผมกับเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับรถปี 2013 ครับเป็นรุ่น 2.0 EL นะครับผมเลขไมล์คันนี้นะครับ 250,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับราคาออกห้างป้ายแดงคันนี้แพงมากครับ 1,400,000 บาทโคตรแพงครับวันนี้เป็นมือ 2 เราขายคุณเพียงแค่ 188,000 บาทครับใครสนใจซื้อเป็นเงินสดไม่ต้องเสียแบตครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านครับแต่ถ้าใครสนใจนะครับซื้อเป็นเงินผ่อนนะครับตัวนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ครับออกรถ0 บาทผ่อนนาน84 งวดผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 6,700 บาทครับใครสนใจนะครับรีบโทรมาเลยครับหรือว่ากดจิ้มลิงก์ทางแชทโปรไฟล์เข้ามาได้เลย